สวัสดีครับมาดูคู่มวยนะครับพร้อมฟอร์มหลังศึกมวยไทย7สีครับนัดประจำวันอาทิตย์ที่ 16 ตุลาคมครับ 2559 ศึกมวยไทย7สีครับเริ่มแข่งขันและถ่ายทอดสดครับ ตั้งแต่เวลา 14:15 น.ครับสดตรงจากวิกหมอชิดสนามมวยช่อง7สีครับ มาดูคู่มวยนะครับพร้อมน้ำหนักที่จะทำการแข่งขันครับคู่ที่ 1 เปิดหัวของรายการครับเป็นการพบกันระหว่างปตักเพชรซินบีมวยไทยพบทางด้านกระเสมน้อยสอกระเสมศึกครับพิกัด 113 ปอนด์ คู่ที่ 2 คู่ค้ำของรายการครับเป็นการพบกันระหว่างมหามงคลสอยิ่งเจริญการช่างพบทางด้านเพชรเรืองฤทธิ์สิทธิ์ปานแดงครับพิกัด 123 ปอนด์คู่ที่ 3 รองคู่เอกของรายการเป็นการพบกันระหว่างครับโชคนำชัยคมบางแคครับหรือว่าโชคนำชัยสอเสือเพชรตัวเดียวกันครับจะต่อยที่พิกัด 121 ปอนด์ต่อน้ำหนัก 1 ปอนด์ครับให้ทางด้านขุนศึกน้อยสิทธิ์แก้วประพลจะต่อยที่พิกัด 122 ปอนด์ครับโชคนำชัยคมบางแคต่อย 121 ปอนด์ครับต่อน้ำหนัก 1 ปอนด์ให้ขุนศึกน้อยสิทธิ์แก้วประพลต่อย 122 ปอนด์คู่ที่ 4 คู่เอกนำรายการครับเป็นการพบกันระหว่างนวพลโชคปราณีฟาร์มหรือว่านวพลสิทธิผู้พันตู่ตัวเดียวกันนะครับพบทางด้านเทพพบุตรสิทธิอุบลครับคู่นี้จะต่อยกันที่พิกัด 128 ปอนด์เป็นคู่ที่ 4 คู่เอกนำรายการครับคู่มวยอาจมีการปรับเปลี่ยนแจ้งถอนได้ตลอดครับ มาดูมวยคู่ที่ 1 ครับเปิดหัวของรายการครับเป็นการพบกันระหว่างครับฝ่ายแดงก็เป็นทางด้านปะตักเพชรซินบีมวยไทยพบทางด้านฝ่ายน้ำเงินครับกระเสมน้อยสอกระเสมศึกคู่นี้ครับจะต่อยกันที่พิกัดน้ำหนัก 113 ปอนด์เป็นคู่ที่ 1 คู่เปิดหัวของรายการครับ มาดูมวยคู่ที่ 1 ครับคู่เปิดหัวของรายการมาดูกันที่ฝ่ายแดงครับก็เป็นทางด้านปะตักเพชรครับซินบีมวยไทย เป็นมวยครับจังหวะเตะต่อยคล่องนะครับอาวุธหนักแรงครบเครื่องวงในไล่แขนครับเข่าปั้มตีรุนแรงมีฮึดมีสู้ตลอดครับ ฟอร์มสดนะครับ 3-4 ไฟหลังนี่ยังสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นครับหลักเหลี่ยมดีมีลูกขวางหน้ายัดไส้ค้ำดันแทงแรงครับเสียดสีท้ายๆมั่นคงแข็งแรงครับ3ฟอร์มหลังชนะคะแนนวัฒนาสิทธิ์2พี่น้องเมื่อวันที่ 10 มิถุนายน 2559 ที่สนามมวยลุมพินีชนะคะแนนสกัดเพชรเพชร 40,000 เมื่อวันที่ 5 สิงหาคม 2559 ที่สนามมวยลุมพินีครั้งสุดท้ายครับชนะคะแนนเบนซ์สยามทีเด็ด 99 เมื่อวันที่ 6 กันยายน 2559 ที่สนามมวยลุมพินี มาดูทางด้านคู่ชกนะครับฝ่ายน้ำเงินก็เป็นทางด้านกระเสมน้อยสอกระเสมศึกครับเป็นมวยประเภทครับแข็งแกร่งแข็งแรงครับจังหวะเตะซ้ายต่อยซ้ายครับหมัดซ้ายรุนแรงครบเครื่องมีลูกไล่แขนขวางหน้าค้ำดันแทงวงในปั้มรัดมัดตีเหนียวแน่นครับแข็งแกร่งแข็งแรงบู๊สู้ทรหดครับมีฮึดมีสู้ตะบลอด ใจสู้เกินร้อยครับชื่อมวยเบอร์มวยนะครับดูว่าอาจจะได้เปรียบเล็กน้อยครับฟอร์มหลังนะครับมีแพ้มีชนะครับจังหวะเตะต่อยนะครับหนักหน่วงรุนแรงอาวุธครบเครื่องครับเป็นมวยประเภทเปิดเกมครับ เดินแรกเดินชนวงในปั้มรัดมัดตีเหนียวครับ3ฟอร์มหลังแพ้คะแนนให้กับวันแมนปอประสิทธิ์เมื่อวันที่ 23 เมษายน 2559 ที่สนามมวยลุมพินีชนะคะแนนแสนเหลี่ยมเพชรแสนเหลี่ยมเดอะเบสมวยไทยยิมเมื่อวันที่ 19 สิงหาคม 2559 ที่ศึกมวยดีวิถีไทยรังสิตครั้งสุดท้ายครับไปแพ้คะแนนให้กับชอปเปอร์กอสะเภาทองเมื่อวันที่ 16 กันยายน 2559 ที่ศึกมวยดีวิถีไทยรังสิตครับ มาดูมวยคู่ที่2นะครับคู่ค้ำของรายการครับเป็นการพบกันระหว่างฝ่ายแดงครับก็เป็นทางด้านมหามงคลสอยิ่งเจริญการช่างพบทางด้านครับฝ่ายน้ำเงินก็เป็นทางด้านเพชรเรืองฤทธิ์สิทธิ์ปานแดงครับคู่นี้จะต่อยกันที่พิกัดน้ำหนัก 123 ปอนด์เป็นคู่ที่2คู่ค้ำของรายการครับ มาดูมวยคู่ที่2นะครับคู่ค้ำของรายการครับ ก็เป็นทางด้านครับฝ่ายแดงครับก็เป็นมวยประเภทครับรูปร่างนะครับช่วงชกสูงยาวเตะต่อยหมัดศอกหนักแรงครับ จังหวะนะครับเตะต่อยคล่องเชิงดีเข่าในเหนียวครับไล่แขนขวางหน้าค้ำดันแทงดันเสียบได้เปรียบสภาพแวดล้อมหน้าเสือเสียงเชียร์นะครับมวยในเครือคนจัด นะครับบทเบียดเสียดสีท้ายๆการยืนระยะถือว่ามั่นคงแข็งแรงครับรูปร่างดีครับจังหวะเตะต่อยหมัดแทงเข่าศอกรุนแรงครบเครื่อง วงในเป็นอาชีพหลักอาชีพถนัดครับไล่แขนปั๊มรัดมัดตีนะครับขวางหน้าดันแทงดันเสียบรุนแรงครับ3ฟอร์มหลังแพ้คะแนนครับให้กับเพชรเรืองฤทธิ์วิจิตรโปรโมชั่นครับเมื่อวันที่1กรกฎาคม 2559 ที่โคราชชนะคะแนนปราบดาบรัฐเมืองตรังเมื่อวันที่31กรกฎาคม 2559 ที่เวทีมวยอตก3จิตเมืองนนท์จังหวัดนนทบุรีครั้งสุดท้ายครับแพ้คะแนนให้กับแสนธนงน้อยลูกบ้านใหญ่เมื่อวันที่11กันยายน 2559 ที่ศึกมวยดีวิถีไทยรังสิตครับ มาดูทางด้านคู่ชกนะครับฝ่ายน้ำเงินครับก็เป็นทางด้านเพชรเรืองฤทธิ์ สิทธิ์ปานแดงครับเคยเอาชนะคะแนนมาที่ต่างจังหวัดนะครับ1ครั้งเป็นมวยประเภทครับจังหวะเตะต่อยหมัดแทงเข่าปั้มตีรุนแรงครับครบเครื่องแข็งแรงอาวุธหนักหน่วงรุนแรงทุกลูกครับฟอร์มสดครับประเภท เปิดเกมนะครับดุดันเตะขาต่อยหมัดรุนแรงครับมีศอกสลับระยะประชิด เป็นมวยที่นะครับแข็งแกร่งแข็งแรงเสียดสีท้ายๆปั้มรัดมัดตีเหนียวครับปลายมั่นคงแข็งแรงครับ3ฟอร์มหลังครับถือว่าสดนะครับยังสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นนะ ชนะคะแนนขุนรองพระยักษ์คำพันธ์เมื่อวันที่30กรกฎาคม2559ที่สนามมวยลุมพินีชนะคะแนนพันมงคลเกียรติสุทัศน์เมื่อวันที่11สิงหาคม2559ที่จังหวัดขอนแก่นครั้งสุดท้ายครับเอาชนะคะแนนแสงนารายเกียรติหมู่9เมื่อวันที่3กันยายน2559ที่สนามมวยลุมพินีครับ มาดูมวยคู่ที่3นะครับรองคู่เอกของรายการครับ เป็นการพบกันระหว่างฝ่ายแดงก็เป็นทางด้านโชคนำชัยคมบางแคครับหรือว่าโชคนำชัยสอเสือเพชรตัวเดียวกันนะครับจะต่อยที่พิกัดน้ำหนัก121ปอนด์ครับต่อน้ำหนัก1ปอนด์ให้ทางด้านฝ่ายน้ำเงินขุนศึกน้อยสิทธิ์แก้วประพลจะต่อยที่พิกัดน้ำหนัก122ปอนด์ครับฝ่ายแดงโชคนำชัยคมบางแคต่อย121ปอนด์ต่อน้ำหนัก1ปอนด์ให้ฝ่ายน้ำเงินขุนศึกน้อยสิทธิ์แก้วประพลต่อยที่พิกัด122ปอนด์ครับต่อยกันเป็นคู่ที่3รองคู่เอกของรายการครับ มาดูมวยคู่ที่3นะครับรองคู่เอกของรายการครับมาดูทางด้านฝ่ายแดงก่อนเลยนะครับก็เป็นทางด้านโชคนำชัยคมบางแคครับเป็นมวยประเภทครับทรหดครับจังหวะเตะขาต่อยหมัดหนักแรงครับศอกคมใจเกินร้อยครับประเภทเปิดเกมบู๊ดุดัน วงในไล่แขนครับปั้มรัดมัดตีเหนียวแน่นแข็งแรงแข็งแกร่งครับ อาวุธหนักแรงทุกลูกครับประเภทหัวจิตหัวใจเกินร้อยครับมีฮึดมีสู้ตลอดครับอาชีพถนัดประเภทเข่าในครับเหนียวแน่น แข็งแกร่งแข็งแรงครับเดินหน้าท้าชนมีหมัดมีแข้งนำเข้าไปนะครับมีหมัดศอกเสริมระยะประชิดวงในไล่แขนปั้มรัดมัดตีเหนียวครับแข็งแรงแข็งแกร่งนะครับช่วงหลังๆดูไม่ค่อยมีสภาพนะครับ3ฟอร์มหลังแพ้คะแนนให้กับพลกิจต่อเอี่ยวเจริญทองภูเก็ตเมื่อวันที่26มิถุนายน2559ที่ช่อง7สีชนะคะแนนฟ้าเป็น1พอหลักบุญเมื่อวันที่30กรกฎาคม2559ที่สนามมวยลุมพินีครั้งสุดท้ายครับ ไปแพ้คะแนนให้กับสถานฟ้าอิมิเนนแอร์เมื่อวันที่21สิงหาคม2559ที่สนามมวยช่อง7สีครับ มาดูทางด้านคู่ชกนะครับฝ่ายน้ำเงินครับก็เป็นทางด้านขุนศึกน้อยสิทธิ์แก้วประพลครับซ้ายนรกแตกครับเป็นมวยประเภทครับถนัดซ้ายครับจังหวะเตะซ้ายต่อยซ้ายศอกซ้ายอันตรายครับหนักหน่วงรุนแรงอาวุธมวยครบเครื่องครับ ประเภทหมัดหนักศอกคมครับดักเหลี่ยมดีจังหวะดักเตะซ้ายต่อยซ้ายครับอาวุธรุนแรงทุกลูกทุกดอกครับเหลี่ยมวงในไล่แขนหักลงมาแทงหักลงมาเสียบนะครับทำได้ดีนะครับ เหลี่ยมหักแทงยัดไส้ก็เก่งนะครับฟอร์มสดครับถือว่า 4-5 ไฟหลังยังสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นนะครับ3ฟอร์มหลังครับของทางด้านขุนศึกน้อย ชนะคะแนนสำราญชัยมราชภัฏนะครับหมู่บ้านจอมบึงวันที่ 12 มิถุนายน 2559 ที่สนามมวยช่อง7สีชนะคะแนนเจ้าอินทรีเกียรติเจริญชัยเมื่อวันที่ 3 กรกฎาคม 2559 ที่สนามมวยช่อง7สี ครั้งสุดท้ายครับ เอาชนะเทคนิคน็อกเอาท์ยกที่ 4 ทะเรดำสอธนาเพชรครับเมื่อวันที่ 16 สิงหาคม 2559 ที่สนามมวยลุมพินีครับ มาดูมวยคู่ที่ 4 นะครับคู่เอกนำรายการครับเป็นการพบกันระหว่างฝ่ายแดงครับก็เป็นทางด้านวพลโชคปราณีฟาร์มหรือว่านวพลสิทธิ์ผู้พันตู่ตัวเดียวกันนะครับพบทางด้านฝ่ายน้ำเงินครับก็เป็นทางด้านเทพประบุตรสิทธิ์อุบลครับคู่นี้จะต่อยกันที่พิกัดน้ำหนักครับ128 ปอนด์เป็นคู่ที่ 4 คู่เอกนำรายการครับ มาดูมวยคู่ที่ 4 นะครับคู่เอกของรายการครับ มาดูทางด้านฝ่ายแดงก่อนเลยนะครับก็เป็นทางด้านณวพลโชคปราณีฟาร์มครับหรือว่านวพลสิทธิ์ผู้พันตู่ตัวเดียวกันนะครับเป็นมวยประเภทครับจังหวะเตะต่อยคล่องครับอาวุธหนักแรงทุกลูกครบเครื่องดุดันครับเหลี่ยมวงในไล่แขนนะครับปั้มรัดมัดตีดีครับหมัดหนักศอกคม บูดุดันครับมีฮึดตลอดครับปั้มตีดีนะครับแข็งแรงแข็งแกร่งเหนียวแน่นครับบูทรหดนะครับเปิดเกมเดินแรกเดินทะเลาะครับเป็นมวยที่กล้าแลกกล้าออกอาวุธครับ มีหมัดมีศอกนะครับเสริมเข้าไปมีแข้งหน้านำครับอาวุธ รุนแรงนับน็อกเช็คบินได้เช่นเดียวกันนะครับ วงในเหนียวแน่นแข็งแรงแข็งแกร่งครับ3ฟอร์มหลังแพ้คะแนนให้กับศักดิ์ชัยน้อยเอ็มยุเด่นเมื่อวันที่1พฤษภาคม 2559 ครับที่เวทีมวยอตก3จิตเมืองนนท์จังหวัดนนทบุรีเสมอมงคลเดชเล็กเคซ่ายิมเมื่อวันที่19มิถุนายน 2559 ที่ช่อง7สีครั้งสุดท้ายแพ้คะแนนให้กับเพชรมรกตทีเด็ด99เมื่อวันที่24กรกฎาคม 2559 ที่เวทีมวยอตก3จิตเมืองนนท์จังหวัดนนทบุรีครับ มาดูทางด้านคู่ชกนะครับฝ่ายน้ำเงินครับก็เป็นทางด้านเทพบุตรสิทธิอุบลครับเป็นมวยประเภทครับจังหวะเตะซ้ายต่อยซ้ายครับศอกซ้ายอันตรายแม่นยำรุนแรงครับหมัดหนักศอกคมครับ ประเภทครบเครื่องนะครับอาวุธมวยหลักเหลี่ยมเชิงชกฉลาดครับอาวุธหนักหน่วงรุนแรงถือว่าฟอร์มนะครับกำลังสดมากๆนะครับ 2-3 ไฟหลังชนะรวดนะครับเป็นมวยประเภทครับหมัดหนักศอกคมจังหวะเตะซ้ายต่อยซ้ายนะครับดักแทงดักเสียบนะครับมีหมัดศอกเสริมมีหมัดศอกสลับระยะประชิดวงในครับมีไล่แขนขวางหน้าค้ำแทงปั้มรัดมัดตีเหนียวครับ บูสู้ดีครับ ประเภทเตะซ้ายต่อยซ้ายนะครับฝีมือหลักเหลี่ยมเชิงชกฉลาด IQ สมองความเป็นมวยดีครับหมัดศอกอันตรายต้นๆ3ฟอร์มหลังครับเสมอพระพลพุ่มพันม่วงครับเมื่อวันที่31กรกฎาคม 2559 ที่ช่อง7สีชนะคะแนนพระพลพุ่มพันม่วงเมื่อวันที่30สิงหาคม 2559 ที่สนามมวยลุมพินี ครั้งสุดท้ายครับเอาชนะคะแนนยุทธการเพชรปตอเมื่อวันที่ 25 กันยายน 2559 ที่เวทีมวยอตก เมืองนนท์จังหวัดนนทบุรีครับ